สวัสดีครับสำหรับใครที่ใช้ YAMAHA QBIX แบบเดียวกับผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาจอ LCD เสื่อมสภาพนะครับ มันจะเป็นด่างๆแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจจะซ่อมนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเลยให้ถอดตัวโบลต์2ตัวนี้ออกนะครับ ใช้ประแจหกเหลี่ยมขัน หลังจากที่ถอดชุดบังไมค์ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะมาปลดชุดปลั๊กที่ตัวเรือนไมค์นะครับ เริ่มต้นโดยการ ดึงชุดยางนี้ออกนะครับ ดึงลงมาข้างล่างตรงๆเลยนะครับ แล้วก็กดไปที่สลักตรงกลางนี้นะครับ ของชุดปลั๊ก กดดึงลงมาตรงๆนะครับ หลังจากนั้นให้หาถุงพลาสติกมาคลุมไว้นะครับ เพื่อป้องกัน เศษฝุ่นหรือน้ำนะครับลงไป ต่อไปเราก็จะมาเอาโบตัวล็อกตัวชุดแบล็กเก็ตของเรือนไมค์ออกอีก2ตัวนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะมาปลดชุดสายคลัตช์สายเบรกสายไฟนะครับ ออกจากตัวเรือนไมค์นะครับ ทำด้วยความระมัดระวังนะครับ ให้ทำด้านขวาของไมค์ออกก่อนนะครับ แล้วมาทำด้านซ้ายตามหลังนะครับ อันนี้ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะเอาตัวแบล็กเก็ตออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเอาสกรูทั้งหมด 5 ตัวออกจากตัวเครื่องนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเปิดฝาหลังออก ให้แซะตามร่องตรงนี้นะครับ ออก ค่อยๆงัดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาถอดตัวบอร์ดออกนะครับ โดยการคลายสกรูทั้งหมด 4 ตัวนะครับ หลังจากที่ถอดออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เก็บฝาครอบอันนี้ แยกไว้ต่างหากนะครับ ระวังอย่าให้เป็นรอย ส่วนตัว LCD อันนี้เดี๋ยวเราจะถอดออกนะครับ นี้จะมีขาทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ให้เราบัดกรีออก หลังจากที่บัดกรีออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาตัว LCD ออกจากตัว PCB นะครับ เวลาแกะให้ระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวแตก นี่ค่อยๆงัดนะครับ อันนี้ให้สังเกตตัวจอนะครับ จะมีรอยด่างแบบนี้นะครับ เกิดจากความร้อนสะสมที่ตัวจอนะครับ สำหรับการซ่อมของผมนะครับ ก็จะเป็นการยกเปลี่ยนทั้ง LCD เลยนะครับ จะไม่ใช่เป็นการลอกฟิล์มออกแบบคนอื่นนะครับ อันนี้เนื่องจากว่ารถคันนี้มีอายุการใช้งานมาแล้ว 5 ปีนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนใหม่ไปเลย ราคาต่างกันไม่มากนะครับ หลังจากที่บัดกรีขาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะตรวจสอบขาว่าบัดกรีดีไหม แล้วก็ทำความสะอาดตรงจุดที่เราบัดกรีไปนะครับ อันนี้หลังจากที่เราประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมา ใส่สกรู4ตัวนี้นะครับ การขันก็ให้ขันลงไปเบาๆก่อนนะครับ อย่าเพิ่งขันแรง ใส่ตรงตำแหน่งล็อกนะครับ อันนี้ก็จะมีสกรูทั้งหมด5ตัว อันนี้เรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากที่เปลี่ยน LCD นะครับ ก็คืออันเก่าจะมีปัญหา จอเสื่อมสภาพแบบนี้นะครับ เกิดจากความร้อนสะสมที่หน้าจอนะครับ อันนี้ก็จะทำความสะอาด ประกอบแบล็กเก็ตยึดโครงนะครับ ขันน็อต3ตัว หลังจากที่เปลี่ยนจอ LCD เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาประกอบเข้ากับตัวรถเหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้นด้วยการใส่ชุดสายคลัตช์สายเบรกสายไฟเข้าไปที่ตัวล็อกนะครับ ของเข้าด้วยความระมัดระวังนะครับ ระวังสาย หักชำรุดนะครับ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ใส่ตามลำดับเข้าไป จัดเรียงสายไฟให้เป็นระเบียบนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ล็อกโบลต์2ตัวนี้นะครับ ที่ยึดตัวคอ ขันแค่พอตึงมือนะครับ อย่าขันแรงจนน็อตมันขาดทะลุเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เอาถุงพลาสติกออกแล้วก็ใส่ชุดปลั๊กกลับคืนเข้าไปตามเดิมนะครับ กดเข้าไปตรงๆนะครับ ให้ดังแก๊ก แล้วก็คลุมตัวยางเข้าไปนะครับ เพื่อป้องกันน้ำนะครับ แล้วก็ปิดตัวกาดอันนี้เข้าไปนะครับ ขันค่อยๆ แล้วก็ขยับให้ตรงตำแหน่งก่อนนะครับ แล้วค่อยล็อกจริง อันนี้ก็ขันแค่ตึงมือพอเช่นกันนะครับ อย่าขันจนแรงเกินไป โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองเครื่องกันเลย นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนจอ LCD นะครับ ใครที่มีปัญหาหรือสนใจอยากจะส่งงานมาซ่อมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ